สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพบกับช่อง Aunpan Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นปันปันเนี่ยใส่ชุดพละของมอเนาะก็วันนี้ไม่ได้ไปเรียนนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำในสิ่งที่ผู้หญิงไม่ได้ทำนะคะแต่ผู้ชายอย่างเราๆได้ทำนะคะนั่นก็คืออะไรรู้ไหม การผ่อนผันการคัดเลือกทหารเกณฑ์นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าวันนี้จะต้องมาถึงแล้วนะคะก็คือการที่นะคะนิสิตเนาะที่มีอายุตามเกณฑ์ที่เขากำหนดตามกฎหมายเนาะว่าต้องไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะต้องทำเรื่องผ่อนผันเนาะปันเนี่ยก็คือเกิดปีสี่สามไงแล้วทีเนี้ยปีนี้เขาต้องการคนที่อายุเกิดคนที่เกิดในปีสองห้าสามเจ็ดถึงสองห้าสี่สามไปทำการผ่อนผันทหารเนาะถ้าเรายังเรียนอยู่แล้วก็ไปผ่อนผันได้นะคะแล้วก็ไปทำเรื่องที่มหาวิทยาลัยเนาะเดี๋ยววันนี้ปันก็จะพาทุกคนน่ะไปดูกันว่านิสิตมสวเนี่ยไปผ่อนผันกันอย่างไรแล้วก็ไปผ่อนผันกันที่ไหนเนาะแต่ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่า ฝั่งประสานมิตรกับองครักษ์นะคะไปกันไปกันคนละที่เนาะก็คือถ้าประสานมิตรเนี่ยจะไปกันที่ที่ไหนวะเดี๋ยวขออ่านกัน ประสานมิตรนะคะไปกันที่ อาคารสำนักงานอธิการบดีชั้นหนึ่งนะคะส่วนองครักษ์ไปที่งานสวัสดิการนิสิตอาคารกิจกรรมนิสิตชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูปิ้งนะคะนี่คือฝั่งองครักษ์เนาะนี่คือฝั่งประสานมิตรนะคะที่เราต้องไปกันเนาะ แต่ก่อนไปทำการผ่อนผันทหารนะคะเราต้องมีเอกสารดังต่อไปนี้ก่อนนะคะก็คือหนึ่งเลยสำเนาสดเก้านะคะสามฉบับนะคะสำเนาสดเก้าเป็นหน้าตาแบบนี้โอ้ไม่มันดูไม่ได้เนาะ หนึ่งสำเนาสดเก้านะคะสามฉบับสองสำเนาหมายเรียกการเข้ารับการตรวจเลือกสามฉบับนะคะ สาม สำเนาบัตรประชาชนสองฉบับสี่สำเนาทะเบียนบ้านสองฉบับ
ห้า หนังสือ
รับรองการเป็นนิสิตหนึ่งฉบับและหกนะคะสำเนาบัตรนิสิตหนึ่งฉบับนะคะที่กล่าวมาทั้งหกข้อนี้ปันมีหมดแล้วปันมีทั้งหมดแล้วห้าข้อนะคะปันขาดข้อหนึ่งก็คือหนังสือรับรองการเป็นนิสิตเนาะเดี๋ยววันนี้ปันปันก็จะไปขอที่เอ่ออาคารสำนักงานอธิการบดีชั้นหนึ่งแล้วก็จะไปยื่นเอกสารทำการผ่อนผันเลยนะคะแต่ก็คือแบบมีรุ่นพี่บอกมาว่าเอ่อฝั่งประสานมิตรจะดุนิดนึงแล้วก็ต้องทำตัวน่ารักแบบคุกกี้น่ารักน่ารักให้เขาแบบเห็นใจเรานิดนึงเนาะเราก็ต้องไปทำตัวน่ารักให้พี่เขาเห็นนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนอีกว่าเออประกาศเนี่ยค่ะมันจะมีทุกปีเนาะมันจะมีประกาศเนี่ยจะมีทุกปีเลยเราก็ไม่ต้องไปห่วงว่าเฮ้ยต้องทำยังไงในปีต่อไปคือจะบอกว่าเดี๋ยวส่วนกิจการนิสิตนะคะเขาจะประกาศมาประกาศแบบว่าประกาศมาแล้วก็คณะเขาก็จะมาประกาศอีกทีนึงเดี๋ยวเขาก็จะมาแจ้งนิสิตอย่างเราๆเนาะเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้มากนะคะเดี๋ยววันนี้กันก็พาไปดูกันว่าฝั่งประสานมิตรอาคารอยู่ตรงไหนแล้วก็เรื่องจะยากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ปันปันก็เดินมาถึงมอแล้วนะคะแต่ตอนนี้ปันขอตัวไปหาเพื่อนก่อนที่ตึกทันตะนะคะเดี๋ยวขอตัวไปหาเพื่อนแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนพาไปเนาะเพราะเพื่อนปันคนนี้เคยมีประสบการณ์ในการ ทำเรื่องผ่อนผันทหารไงก็ต้องเอาแบบไปคู่มือไงเข้าใจ feel ปะเออเดี๋ยวไปหามันนะเดี๋ยวไปหาชีก่อนแบบนึงที่ตึกทันตะทุกคน เจอเพื่อนแล้วนะคะแต่เพื่อนไม่เสร็จสักทีรอเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่เสร็จสักที สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เพื่อนของปันก็เสร็จธุระที่ตึกทันตะแล้วนะคะ
ทันตแพทย์ค่ะ
ตอนนี้ก็เราจะพาปันปันไปที่สำนักงานอธิการบดีเนาะไปยื่นเรื่องทำการผ่อนผันทหารนะคะเดี๋ยวก็จะดูกันว่ายุ่งยากขนาดไหนกันเชียวเนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราถึงสำนักงานอธิการบดีนะคะเดี๋ยวก็จะไปข้างในกันนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็คือบงนะคะเพราะว่าวันนี้ที่ส่วนกิจการนิสิตเขามีประชุมตั้งแต่เช้ายันบ่ายค่ะวันนี้ก็คือไม่ได้ผ่อนผันเนาะแต่ว่ามาขอหนังสือรับรองได้ที่ที่ไหนแม่ที่ส่งเสริมนี่ตรงนี้ค่ะทุกคนที่นี่
ส่งเสริม
ค่ะเดี๋ยว ปันขอตัวไปขอใบรับรองการเป็นนิสิตกันค่ะเดี๋ยวเจอกันวันค่ะตอนนี้ปันก็ได้ใบนี้มาแล้วนะคะใบรับรองการเป็นนิสิตค่ะก็มาขอที่นี้ได้เลยนะคะเอ่อมีค่าใช้จ่ายก็คือห้าสิบบาทนั่นเองค่ะองครักษ์เสียไหมแม่
องครักษ์เสียห้าสิบเหมือนกัน
เสียห้าสิบเหมือนกันนะคะแล้วก็จะบอกว่าพี่ๆเอ่อประชาสัมพันธ์ที่น่าน่ารักนะคะพูดจาน่ารัก
ดีมาก
ดีมากเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ส่วนกิจที่เราจะไปขอผ่อนผันอะเป็นยังไงนะคะแต่ว่ามีวงในบอกมาว่าดุนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอกับตัวนะเดี๋ยวก็อย่ามารีวิวกันทีนึงนะคะเดี๋ยวเราก็เจอกันทีวันพุธเนาะแต่พี่ประชาสัมพันธ์บอกว่าสี่โมงครึ่งให้ไปรอบนึงเผื่อพี่เขามาทำงานเนาะเพราะว่าประชุมเสร็จสี่โมงเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะ
ถ้า ถ้าเกิดแบบน้องๆอ่ะอยากจะมาก็คือมาเวลาราชการได้เลย
อยากจะมามาตอนกี่โมงนะแม่
อ่าถ้าเกิดแนะนำให้มาทำที่ส่วนกิจใช่ไหมก็คือมาผ่อนผันทหารก็คือมาเวลาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงเป็นต้นไปถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ตั้งแต่แล้วก็ตอนบ่ายมาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งยันบ่ายสี่โมงครึ่งได้เลย
เออ ใช่แล้วล่ะถ้าใครอยากมาก็คือตั้งแต่งตัวให้เรียบร้อยนิดนึงเนาะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก็เจอกันวันพุธนะแต่ว่าถ้าโชคดีก็คือได้เสร็จเลยวันที่สี่โมงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันพุธใช่ไหมคะฟานแล้วก็จะทำอะไรคะ
ใช่ วันนี้ก็จะพาปันไป อะไรนะทำ
ผ่อนผัน
ผ่อนผัน
แรงมาก
ผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเออ
อ่านะคะก็จะ วันนี้ก็คือวันพุธที่ตอนแรกมาทำวันจันทร์ค่ะเขาบอกว่าวันจันทร์อ่ะเอ่ออะไรนะ พนักงานไออะไรนะเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ประชุมก็เลย
เขาประชุมใช่ก็เลยไม่ทัน
มาวันพุธเพราะวันอังคารอ่ะเป็นวันที่สิบสามตุลาเนาะก็เลยหยุดก็เลยมาวันที่สิบสี่ตุลาแทนนะคะซึ่งตอนนี้กับฟานก็มานะที่เห็นแต่งตัวนิสิตเรียบร้อยคือเพิ่งเลิกเรียนนะคะก็เลยจะมาไปทำเอ่อดำเนินงานต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างที่เขาเมากันว่าดุดุจริงไหมนะคะแต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเอ่อสำนักงานที่การบดีเขาย้ายมาที่อาคารเรียนรวมนะคะเป็นชั่วคราวเพราะว่าตรงนั้นนะตรงที่ปันไปขอใบยืนยันนิสิตอ่ะ มันเออเขาเรียกว่าเขาทำใหม่ก็เลยมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู
ใช่
อาคารเรียนรวมนะคะตรงนี้ก็เดินเข้าไปเลยตรงนั้นก็คือ ห้องอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เดินเข้าไปเลย ปังมากคนน้อยมากวันนี้ ต้นขนาดกับปันจะพาเข้าไปข้างในนะคะห้องอะไรไม่รู้ให้อัดไหมอะมันห้องอะไร อัดไหนลบลบห้อง มาส่งมาส่งเอ่อการผ่อนผันการเกณฑ์ทหารค่ะ ปีสามค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตูน เออที่หนูมาก่อนค่ะ สระบุรี
เปิดจังหวัดที่มีสิทธิ์อยู่เนาะเปิดจังหวัดที่มีสิทธิ์อยู่นะแล้วก็ทีนี้ เขียนเลยในนี้เอกสารประกอบมีไหม
มี
อ่าสำเนาบัตรประชาชน
อืมอืมต้องต้องรับรองไหม
ต้องรับรอง
รับรองทุกอันเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเอ่ออันนี้ต้องรับรองไหมคะ
อันนี้ไม่ต้อง
โอเค
ทีนี้ หน้าหลังเรียบร้อยเนาะ มี
ทุกคนคะตอนนี้ปันก็มาติดต่อแล้วนะคะคือจะเมาส์ก่อนว่าพี่เขาไม่ได้ไม่ได้ดุนะคะก็คือใจดีมากก็คือพอเรามายื่นใช่ไหมคะก็จะมีเอกสารมาเซ็นก็คือเซ็นในสูตรเล่มนี้เล่มนี้แล้วก็ในนี้นะคะทะเบียนทะเบียนเมืองทะเบียนนี้ค่ะทุกคนในอันนี้นะคะก็ต้องเซ็นสองที่เนาะปันขอตัวเซ็นแป๊บนึงค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้ปันกำลังจะเขียนอยู่นะคะก็คือจะเขียนเยอะนิดนึงเนาะก็ต้องทนเขียนนะคะส่วนใครที่นะคะจะมาทำก็อย่าลืม อะไรว่าเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ
คัช
ทุกคนค่ะตอนนี้ปันก็ทำเอ่อเรื่องการผ่อนผันทหารเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยมากก็จะสรุปไปฟังเลยคร่าวๆว่าพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่ไม่ได้ดุอย่างที่เขาเมากันนะคะคือใจดีมาก
ใจดีมากจริงๆ
ก็คือถ้ามาถึงเสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนเอกสารต่างๆมาเขียนเอกสารต่างๆแล้วเราก็เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็จบแล้วพี่แล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็จะนัดให้เรามาเอาใบนะใบยืนยัน
ใบยืนยัน
วันที่
เดือนเมษาไอ้เดือนมีนา
เดือนเมษเดือนมีนาหกสี่นะคะเขาก็เป็นหลักฐานยืนยันเนาะแค่นี้ก็จบแล้วค่ะไม่มีอะไรมากมายง่ายมากง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมฟาน
ใช่
ต่อไปปันขอตัวไปห้องสมุดก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ